ดอกกุญแจติดซ่อมได้ภายใน 1 นาทีครับ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่ท่านมีที่บ้านนะครับดีสอนะครับ มีดอกกุญแจอย่างนี้นะครับ มันไม่ลื่นนะครับ อย่าเอาน้ำมันไปหยอดนะครับ มันจะทำให้สิ่งสกปรกติดเข้าไปในนี้ เอาดินสอนะครับ ถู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  ถูให้ดำไปเลยนะครับ ถูไปเรื่อยๆ ถูไปตามฟันนะครับ ถูไปตามฟันเรื่อยๆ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 
ซูมอิน
ดำยังไง ยังไม่ถึงนาที แค่นี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ โอ้โห เลื่อนปืดเลื่อนปืดครับรับประกันได้นะครับ เทคนิคนี้นะครับใช้ได้กับทุกกุญแจทุกแบบนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเจ้านี้มันมีคาร์บอนนะครับทำให้โลหะมันถูกันได้ถูกันได้อย่างลื่นนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไปแล้ว ไม่มีใครอยู่